เกิดขึ้นจริงนะคะรัฐบาลไทยกองสลากอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าเรามีปาปิก้า อ่ะมาทุกคนนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาให้ตัวเน้นนะคะเอาแบบนี้ ทุกคนคอมเมนต์หน่อยใครเห็นคอมเมนต์เจนุใครเห็นไลฟ์สดเจนุกดเลข9ให้หน่อยได้ไหม กดเลข9ให้หน่อยได้ไหมตอนนี้มันไม่มีใครคอมเมนต์เลยเว้ย กดเลข9ให้เจนุกหน่อยค่ะรัวๆขอเลข9หน่อยรัวๆขอเลข9หน่อยรัวๆได้ไหมใครเห็นไลฟ์สดเจนุกไลฟ์นี้ขอเลข9หน่อย ขอเลข9หน่อยค่ะเลข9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 เป็นเลขแห่งนำโชคนำชัยก้าวหน้าก้าวไกลก้าวกระโดดก้าวเฮงก้าวปัง อ่ะมาทุกคนจ๋าสวัสดี983คนสวัสดี983คน อ่ะตัวเน้นงวดนี้ใครพร้อมแล้วกดหมายเลข9ให้อีเจนุกหน่อยเร็ว ทุกคนพิมพ์หมายเลข9ได้ไหม ไลฟ์สดฉันต้องเป็นอะไรหรือคอมเมนต์มันปิดหรืออะไรยังไงฉันไม่แน่ใจแต่ว่า ไม่เป็นไรช่างมันใครไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เป็นไรใครเห็นลิงก์ที่ปักหมุดบ้างเอาแบบนี้ดีกว่า ใครเห็นลิงก์ที่เจนุกปักหมุดกรุณาเลยขอความร่วมมือ เข้าไปรับเลข2ตัวเน้นๆเจนุกลิงก์ด้านล่างที่เจนุกปักหมุดตรงนี้ ไปเลยค่ะ เพราะว่าเจนุกไม่เห็นคอมเมนต์ใครจริงๆอ่ะดูดิไม่เชื่อไม่เชื่อหรอดูแม้กระทั่งเครื่องอีกไลฟ์สดหนึ่งเจ๊ก็ไม่เห็นคอมเมนต์ใครคอมเมนต์เลยแต่มีแค่คนเข้ามาว่ากำลังรับชมเห็นปะ เจ๊ไม่เห็นใครเลยจริงๆเว้ยทุกคนดูดิ ไม่เห็นใครเลยเจ้าค่ะไม่เห็นใครเลยเจ้าค่ะ สาบานเลยว่าไม่เห็นใครเลยที่มาคอมเมนต์ ไม่เห็นเลยเห็นปะเห็นมีแค่แต่ว่ากำลังรับชมกำลังรับชมกำลังรับชม มีแค่นี้จริงๆและอีกเครื่องหนึ่งก็ไม่ขึ้น จริงๆ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้ ใครเห็นลิงก์ด้านล่างที่เจนุปักหมุดกรุณากดเข้าไปรับเลขตัวเน้นตัวอัดตัวปังตัวปงตัวปิตัวปะตัวเปอะให้หน่อย เอาแบบนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้ได้ไหมเพราะว่าเจนุกไม่เห็นจริงๆเจนุกโชว์หลักฐานให้ทุกคนดูแล้ว เจนุกโชว์หลักฐานให้ทุกคนดูแล้วค่ะ ไม่เห็นจริงๆนะเจ้าค่ะไม่เห็นจริงๆเลยค่ะ ไม่เห็นแบบจริงๆจังๆเจนุกไม่เห็นใครเม้นเจนุกเลยเว้ย แก ไม่เห็นเลยเว้ยไม่เห็นเลยเว้ย มา ตัวเน้นงวดนี้หรอ ถ้าถามว่าเจนุกชอบเลขอะไรขอหัวใจรัวๆแล้วกันถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เป็นไร ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเจนุกไม่เห็นคอมเมนต์แค่จริงๆทุกคนเจนุกกรุณาขอความกรุณาทุกคนเลยกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วทุกคนกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกแค่นั้นพอแล้วขอตัวเน้น อามานะเดี๋ยวเจ๊จะลงฮานอยให้ด้วยฮานอยช่วงนี้งองแงเดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนสูตรใหม่ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนสูตรใหม่ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะ ริงด้านล่างเรากดเพิ่มเพื่อนใครพร้อมแล้วมาตัวเน้นเจนุกงวดนี้นะ ถ้าทุกคน เจนุกชอบ เจนุกชอบเจนุกชอบเจนุกชอบงวดนี้ งวดที่แล้วออก33283ใช่ไหม33283ทุกคนบอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย33283งวดที่แล้วออก33283งวดนี้จะต้องออก35หรือ36วะ ถ้ามันออก83อีกอะทุกคนชี้หายเลยนะ ถ้ามันออก83อีกอะคือชี้หายเลยนะไม่กล้าให้83เลยอะไม่กล้าให้เลยค่ะแม่ไม่กล้าให้เลยจริงๆลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนเข้าได้ปะเข้าได้ปะ บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะ บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะหาที่ลิงก์ด้านล่างเลยแม่ไปได้เลยจ้าไปได้เลยจ้า เจนุกชอบ เจนุกชอบนะ ชอบนะแป๊บหนึ่งนะ63หรอ ชอบ62และ63มา2ตัวนี้แหละ ขอ2ตัวได้บ้าง62กับ63 สดชื่น ชอบ62และ63 62 63เจ๊ผอมลงมากค่ะ ชอบ62กับ63ค่ะ เป็นหวัดอ่ะ ชอบ62 63มาไม่มาไม่รู้แต่ชอบ ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่าเจนุกไม่รู้ว่าเลขเจาะอะไรทุกคนก็ไม่รู้เจนุกก็ไม่รู้ อาจารย์แม่แม่เจเจคนไหนเขาก็ไม่รู้ แต่เจนุกไม่รู้แต่เจนุกชอบ62กับ63ค่ะ ชอบ2ตัวนี้เลยคอมเมนต์มาเลย คอมเมนต์มาเลย62 63งวดนี้เจว่าเจจะจุดธูปขอสายด่วน ดีปะ จุดธูปสายด่วน62 63พิมพ์มาค่ะ62 63ชอบ2ตัวนี้ค่ะใครชอบเหมือนเจ๊ตามเลยค่ะใครไม่ชอบไม่ต้องตาม ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเลขเจาะอะไรเจนุกก็ไม่รู้ว่าเลขเจาะอะไรมันไม่มีใครรู้ทุกคนเจนุกไม่รู้ ทุกคนไม่รู้แม่แม่อาจารย์ทุกคนก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขเจาะอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าใครชอบเลขอะไร เจนุกชอบ62 63ค่ะ จบจบจบพูดแล้วนะถือว่าพูดแล้วนะชอบ2ตัวนี้62 63มาไม่มาไม่รู้แต่ชอบ ซื้อลอตเตอรี่นี่เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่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  ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะนี่ ซื้อเยอะมากค่ะแม่ เยอะไหม เหมาหมดแผง534ใบ534ใบเจ๊ดุกทำอะไรมาผอมลงลดความอ้วนค่ะ534ใบที่เจนุกได้ลงคลิป และลงภาพไปว่าเจนุกได้เหมา และอุดหนุนคนตาบอดพี่ตาบอดสองผัวเมียตาบอดทั้งสองคนเลยเมียก็ตาบอดผัวก็ตาบอดสองคนเลยและเจนุกได้ขออนุญาตเขาถ่ายคลิปขออนุญาตเขาเผยแพร่แล้ว เขายินดีค่ะเจนุกได้เหมาลอตเตอรี่เขาหมดแผงเลยเจนุกบอกว่าพี่กลับบ้านได้เลยนะพี่ไม่ต้องไปไหนนะ534ใบอยู่ในมือเจแล้วเป็นจำนวนเงิน 53,400 บาทเจนุก พร้อมที่จะอุดหนุนเขาค่ะเจนุกไม่สนใจว่า เจนุกจะถูกรางวัลหรือมีรางวัลไหมแต่เจนุกเต็มใจที่จะอุดหนุนพี่เขาเพราะเจนุก สงสารพี่เขาเจนุกรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเขาตาบอดสนิทสองข้างเขายังทำมาหากินแล้วเราล่ะทำไมไม่สู้ชีวิตวันนี้กำลังเจ๊อาจจะมีกำลังซื้อ นะคะ แต่เจ๊เชื่อว่า น้ำใจที่เจ๊ มีมันจะส่งผลให้เจ๊ได้เจออะไรดีๆเพราะเจ๊ตั้งใจที่จะอุดหนุนพี่เขาอย่างจริงใจ เจ๊นุก